อยากจะออกไปจิบกาแฟในป่าในเขาแบบคนอื่นเขาบ้าง แล้วแน่นอนฮะ รอบนี้กดมาเลย Staresso เครื่องชงกาแฟแบบพกพากึ่งออกกำลังกาย เครื่องนี้กว่าจะได้กินก็ต้องมีการออกแรงสักหน่อย แต่พูดถึงเครื่องเนี่ยราคาไม่แพงวัสดุเนี่ยดีมากเลยเพื่อนๆ คือจากที่ลองทดสอบใช้งานเนี่ยใช้งานง่าย กดก็ง่ายผู้หญิงกดได้ วัสดุอุปกรณ์การประกอบเนี่ยค่อนข้างเนี้ยบแข็งแรงเรียบร้อย ผิวสัมผัสดีมีน้ำหนักด้านในเป็นสแตนเลสถอดง่ายล้างง่ายตัวฝาเนี่ยทำเป็นแก้วได้ แล้วด้านบนกระบอกปั๊มเนี่ยก็เป็นที่ใส่น้ำร้อน เราลองทดสอบชงกาแฟไปแล้วนะเพื่อนๆ โดยใช้เมล็ดกาแฟคั่วอ่อนในการกดดู คือตอนใส่กาแฟเนี่ยเราไม่ต้องกดให้แน่นเอาแค่พอเรียบ เสร็จแล้วก็เตรียมประกอบร่างใส่น้ำร้อนกดได้เลย ตัวปริมาณผงกาแฟที่เราใช้เนี่ยเราใช้ประมาณ 18 กรัม ก็จะกดน้ำออกมาประมาณ 40 ml นะเพื่อนๆ ความดีงามของเครื่องนี้คือขาตั้งเขาเนี่ยทนทาน balance ดีมาก ไม่โยกเยกดุกดิกรับแรงกดทับจากด้านบนเนี่ยสบายๆ คือเราสามารถออกแรงกดได้โดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะโคลงเคลง และช็อตกาแฟที่กดออกมาได้เนี่ยค่อนข้างดี และตัวเครื่องเนี่ยเล็กนิดเดียวสามารถพกออกไปดื่มนอกสถานที่ได้แบบสบายๆ แล้วราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงลองซื้อน้องติดกระเป๋าไปดู